เห็นไหมทุกคน กล้ามแดงๆนะโดนฮะ เฮ้ย อุ้ยตัวสวยด้วยทุกคน นี่ อุ้ยสองตัว ดูครับนี่ มาดูปูอบของเราหน่อยครับ ฟันขึ้นขโมงแล้วนี่โอ้ย ไม่น่ากินครับน่ากิน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะ เจอกันตอนเช้าๆนะครับวันนี้ช่างณเดชจะพาทุกคนเนี่ยมากู้รอบดักปูเนาะเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับคลิปนี้ว่าโดนไม่โดนตั้งใจมาหาลูกปูดำเอาไว้ปล่อยบ่อนะครับแล้วก็เผื่อได้กับข้าวด้วยเลยเนาะจะมีตัวโตๆบ้างหรือเปล่าเนี่ยช่างณเดชมาดักไว้เมื่อวานเย็นสิบห้าลูกครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกู้ด้วยกันครับผม ลูกแรกยังเห็นเหยื่ออยู่ในรอบเลยครับ ได้หรือเปล่า อุ้ยได้ครับ ได้อยู่ได้อยู่นี่ นี่ อ่ะ ไซส์กำลังเป็นลูกปูปล่อยบ่อครับอือหือ ลูกแรกก็มาแล้วครับหนึ่งตัว ต่อไปมาดูที่ลูกนี้ครับ เห็นไหมทุกคน กล้ามแดงๆนะโดนฮะ เฮ้ย อุ้ยตัวสวยด้วยทุกคน นี่ อุ้ยสองตัว แม่ ลูกนี้โดนสองตัวเลยครับโอ้โหแล้วไซส์ ไซส์แบบนี้ไซส์กำลังทำกับข้าวเลยนี่ โอ้ อ่ะ นับสามกันแล้วทุกคนไปกันต่อครับ ลูกนี้เหยื่อหายครับ มีหรือเปล่า อุ้ยโดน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  เห็นแล้วครับยิบยิบอยู่ในรอบนู่น นี่ โอ้กินเหยื่อหมดเลยครับ ตอนมาดักเนี่ยน้ำสูงกว่านี้นะตอนเช้ามาน้ำมัน แห้งครับ รอบก็เลยโผล่ๆนี่ นี่ได้ตวงทุกคน แม่ตัวนี้ไซส์เป็นลูกปูปล่อยบ่อนะครับผม ดูเว้ย อือหือบวกอีกหนึ่งครับ รอบนี้ก็ได้ครับ ตัวหนึ่งแล้วนะอยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม ลูกปูครับอู้สองตัว โดนสองตัวอีกแล้วครับ นี่ ไซส์ลูกปูทั้งนั้นเลยนะ แม่ โดนหรือเปล่าครับลูกนี้ อุ้ยเหยื่อหมดเหยื่อหมด เอาเห็นแล้วตะปู นี่ครับ นั่นเห็นไหม สองตัวอีกแล้วทุกคน เออนี่ แม่ลูกปูยังชุ่มอยู่นะดูครับ ตัวนี้มีกำเดียวนะ ไปครับไปดูต่อ ลูกนี้เหยื่อถูกกินไปหน่อยๆครับมีหรือเปล่า ได้ไม่ได้ครับผม อู้ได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 ้ นี่ เห็นไหม ได้อีกหนึ่งตัวครับ ลูกนี้ลูกสุดท้ายครับ อุ้ย กัดเหยื่อหลุดเลย ตัวได้หรือเปล่า อู้โดนนี่ไง ได้ครับ นี่ ดู อุ้ยสองตัวอีกแล้ว นี่ครับ แม่ ลูกปิดท้ายโดนอีกสองตัวครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปสรุปกันครับทุกคนวันนี้ได้เท่าไหร่ ดูครับนี่ แม่ได้ไม่น้อยนะทุกคน ไซส์สวยๆทำกับข้าวได้มีสัก สามตัวสี่ตัวครับนี่ ก็ เดี๋ยวนี่อีกตัวเนี่ย เดี๋ยวแบ่งตัวโตๆเอาไปทำกับข้าวกันหน่อยเนาะแล้วเล็กๆเดี๋ยวเราเอาปล่อยบ่อนะครับ การดักปูคลิปนี้ก็จบแล้วนะช่วงนี้ ช่างเดชเพิ่งจะหายป่วยใหม่ๆนะครับเพิ่งจะเริ่มกลับมาทำคลิปเนาะก็ ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม มาเข้าครัวกับคุณยายเฉยนะครับ คุณยายก่อเตาตั้งกระทะอบอย่างนี้เขาเรียกกระทะอบใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะ ตั้งกระทะแล้วใส่อะไรครับ
ใส่หมูจ้ะ
หมูเนี่ยจะเป็นหมูติดมันนะยาย
จ้ะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
ปูอบวุ้นเส้นจ้ะ
อ่าปูปูดำหรือปูทะเลอบวุ้นเส้นเนาะ
จ้ะ
ปูที่เราไปดักกันมาครับผม ใส่หมูไปแล้วก็โรยกระเทียมใช่ไหม
จ้ะ
กระเทียมสับครับ อ่า ไม่ เริ่มน่ากินไปแล้วเนาะ
จ้ะ
จากนั้นใส่อะไรยาย
ใส่ปูจ้ะ
เอาปูใส่เลยเนาะ
จ้ะ
เราจะอบเนื้อปูให้สุกก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่า กวาดลงไปเลยครับ นี่ อ่ะ แล้วก็ใส่ไปด้วย มันปูใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะใส่เลย นี่ จากนั้นก็ปิดฝาอบนะยาย
จ้ะ
ระหว่างเราอบปูอยู่เนี่ย เราทำน้ำราดมาแช่มาหมักวุ้นเส้นไว้นะครับก็มี ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ น้ำมันหอยเนาะแล้วก็ปรุงรส น้ำปลาชูรส แล้วก็ผงปรุงรสนะครับจากนั้นก็เติมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ คนให้ละลายครับเนี่ยเราก็จะได้น้ำหมักวุ้นเส้นไว้แบบนี้ครับ มาดูปูอบของเราหน่อยครับ ฟันขึ้นขโมงแล้วนี่โอ้ย ไม่น่ากินครับน่ากิน อือหือจากนั้นทำไงยาย
วุ้นเส้นจ้ะ
อ่ะเอาวุ้นเส้นที่เราหมักกับเครื่องซอสไว้ลงเนาะ
จ้ะ
ฝาดลงเลยใช่ไหม
จ้ะ
ดูครับ แหม่ปูอบวุ้นเส้นของเรา จากนั้นเอาน้ำซอสราดให้ชุ่มเนาะยาย
จ้ะ
ดูครับอือหือ อ่า ได้แบบนี้แล้วก็ จะปิดฝาอบไว้เนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ยหอมฟุ้งเลยยาย อือหือ แม่ได้แบบนี้นี่สุดท้ายเราใส่อะไรยาย
ใส่ต้นหอมขึ้นฉ่ายจ้ะ
ต้นหอมขึ้นช่ายเอาไปอบสักหน่อยนะยายเนาะ
จ้ะ
อือหือ เราจะอบจนให้น้ำมันง่วนๆนะนะยาย
จ้ะ
ตอนนี้น้ำมันกำลังเยอะอยู่ครับนี่ อบให้น้ำมันเหลือขลุกขลิกพอ จากนั้นปิดฝาครับปิดฝาไว้ก่อน เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
ดูสิหน้าตาเป็นยังไง ว้าวโอ้โห ไม่ หอมฟุ้งเลยครับ ดูความหนึบความสวยของเส้นครับนี่ อือหือ นึ่งให้น้ำตัวน้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปให้ถึง ตัววุ้นเส้นดีๆครับนี่ แล้วกับปูนึ่งนี่แล้วก็มีหมูติดมันด้วยนี่โอ้โห ไม่ไม่อยากบรรยายครับมาครับมาชิมกัน คุณยายลองแล้วนะ คุณยายนี่ไม่ถนัดปูใช่ไหมยาย
จ้ะ
ลองวุ้นเส้นกับหมูเนาะ อบร้อนๆครับผม ไม่ขาดเดี๋ยวยาย <laughs> เป็นไง
อร่อยค่ะ
เส้นมันยาวหน่อยเนาะ <laughs> ไม่ได้ตัดใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะก็คลิปนี้เราไปดักปูกันมาแล้วเอามาอบวุ้นเส้นนะยาย ตัวเล็กๆเราก็ปล่อยบ่อเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าเพื่อนๆเพียงน้องนานาชอบคลิปที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย